ที่ปะแดนเมียนปะเมียนปะยี่ตาตัวที่ยากกันที่ปีตาอันนี้เป็นแรปเป็นแรปกัมพูชาครับผม
แรปกัมพูชา
ไม่ที่
บะหมี่ก็ต้องที่ไปที่นครนายกที่จริงกันที่ต้องต้องยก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 
บะหมี่ของมึงไม่ได้หม่ำจกมกไอ้เท่งเถิดเทิงเขาเป็นหน่องเท่ชา
ไปกินบะหมี่ก็ที่นครนายกบะหมี่ที่ดีแหมมันสกปรก
โอ้ยกล้ามเนื้อเกือบฉีก กล้ามเนื้อเกือบฉีกนะคะซึ่งสามารถซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา
ตอนนี้นะฮะซื้อได้ตอนตั้งแต่ตอนนี้เลย
ใช่เลย
ที่อื่นไม่มีซื้อทำไมที่มาซื้อไทยทิคเก็ตถ้าพ่ออะไร
เขามีทุกสาขา
แทนไง
เขาไม่
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมนะสำหรับแฟนคลับ The Rapper นะครับพลาดไม่ได้เลยนะ
ครับผม
มีนะฮะ The Rapper ทั้งซีซั่นหนึ่งและซีซั่นสองนะครับขึ้นแน่นอนมันแน่นอนเดือดแน่นอนวันนั้น
ไง
ถ้ามี วี เค แอล ด้วยสนุกกว่านี้
มี
เสียดายโดนที่ทองหล่อไปแล้ว
โอ๊ยอะไรอ่ะ เฮ้ยโอ๊ย
อ๋อคือเวลาเวลา
ชอบ
แรปแรปเปอร์ก็อย่างนี้
โอ๊ยโอ้โห
ก็บ้านเขาเดินกันในบ้านก็เดินอยู่เนี่ย
หน้ามัน
แรปพี่ๆทั้งทั้งสามคนได้ไหมฮะ
โอ้ถ้า
ให้พี่ๆแรป
ถ้าแรปต้องให้พวกพี่สอนแต่ถ้าเรียนอะไรนี่ก็
เลียเลียแค่เลียขา
โอ้เลียจนผู้ใหญ่รักอ่ะ
อ้าวสอนหน่อยสอนได้ไหมครับสอนหน่อย
ได้ครับ
สอน
มันยากไหมครับมันยากฮะ
เออมันต้องยังไงมันต้องไง
เดี๋ยวผมลองแรปให้ฟังก่อนดีกว่าเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ๆแก๊งสามช่าตลกระดับซุปเปอร์สตาร์ไม่มีใครมาหยามหน้าใครๆก็รู้จักไม่เชื่อก็ลองไปถามป้าถ้าเกิดรายการเขาเลิกฮิตพี่ก็ลองไปถางหญ้าประมาณนี้ครับ
ถ้า
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวสิตกงานกันหมดเลยนะ
นี่ยังดีนะลงไปถางหญ้านึกว่าลงไปกินหญ้า
ว่าคนอยู่พัทยามีคนไปเล่นมายากล
โถหน้ามนคนนั้นชื่อปู
จ้า
ไปหาไปหาฉันก็ไปสมสู่
อันนี้ก็ไปหาปูอันนี้ไปหาเจ๊จู
นี่แสดงว่าเข้าใจแล้วเออนี่อย่างนี้ได้ได้
แสดงพอแกมาทางขวาก็ไปเจอคุณครู
แสดงว่ามึงสองคนเราไปกันทั้งคู่
เธอสอนสอนให้พี่เท่งแรปจีบ
เออลองนี้
เธอสวยสวยแล้วสวดทรงเอวองค์ใบหน้าไปอยู่กับพี่แน่ๆพี่พา
อันนี้คือลง
นี่ไม่ต้อง
ลงได้แต่จีบอย่างนี้ไม่ได้
ซักผ้าดีกว่า
เออ
ถ้าสวยยืนยงคง
เอาลองลองดูพี่พี่หม่ำพี่หม่ำ
ถ้าสวยยืนยงคงควรคอยนี่เธอสวยหน้าลอยลอยแต่ก็ไม่ชะมอยหน้าลอย
อ่ะพี่โดงพี่โดงอ่ะ
พี่ลองลองดู
ผมยาวก็ดูสวยดี
โอ๊ย
เอาแล้ว
แรปถึงพุทธ
เวลาเวลาพุทธอ่ะ พูดถึงพุทธ
โอ้โห มันยากไปนะ
อะไรพอพอนึกถึงพุทธพูดนึกถึงพุทธโอ้โห อย่างนี้เลยเหรอ
คืนนี้จากชิงร้อยจะก็ไปหาสามีไปมีอะไรดีๆ ที่จะคุยเรื่องกัน จะคุยเรื่องที่เป็นเรื่องเรื่องเวิร์คพอยท์เป็นเรื่องเป็นของจุดๆมันก็คุยแต่เรื่องพุทธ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 จำพุทธจำพุทธจำพุทธ
ทำจำกันจริงๆอ๋อคุยแต่เรื่อง